สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคน ก็คือเก่าครับมื้อนี้ ก็โล่งอกแล้วล่ะครับ
นะ
งานก็แล้วๆเข้าขึ้นบ้านเจ้าของเรียบร้อยครับมื้อนี้ก็พอมีเวลารอบค่ำนิดหน่อย ก็ ออกมาหาอาจารย์ใหญ่เฮาครับมื้อนี้ก็ นี่ครับเอาคุณพ่อจิมสวัสดีครับผม
อาจารย์ไงกับท่านแล้วเขาอ้าวสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยฮะ
บ่ทันแล้วเด้ บ่ทันแล้วเด้อาจารย์ใหญ่อะ
อาจารย์ใหญ่ก็เลยให้เดียวเนี่ย
เด้โอ้
ว่าจะเอารถลงมานี่ เขาก็บ่เห็นว่างไหนรถก็ได้เขาก็
เขาบ่ คือจังเขาบ่อยากลงให้นี่เด้
มันทำนองนั่นละ
เด้โอ้เนาะ
เขาก็ว่า เดี๋ยวค่อยลงมาเที่ยวทางใต้ค่อยจะไปเที่ยวให้เลยป่ะนะ
เออ เออเอารอเบิ่ง
วันนี้เพิ่นก็เลยไปของผู้อื่นก่อนแล้วบางนี้คิดว่าเขาคืออาจจะบ่กล้าลง
เออ
หนึ่งน้าพอเนี่ยมันเป็นน้าแบบ เขาอยากย่านแน่โยเพราะว่ามันเป็นน้าน้าหนองก็ว่าได้
โอ้มัน อืม
เขาย่านมันตกลม
โอ้
เรียกว่าจะได้เจ้าเองละ
นกหาวอยู่ไสมื้อน่ะ
นี่นี่นี่ ที่แรกพอใส่ต้นกระเดานั้น
เออ
บัดนี้ มันเข้ามาหอดต้นขี้เล็กน้อยหัน นั่นขี้เล็กน้อยเอาข้อนั่นน่ะ
มันตีกันอยู่นี่เด้
บัดนี้นกล้อดึงอยู่ประมาณหานาทีวันนี้มันเลยตีตะไลขึ้นไปพุ่นไปมองกอไผ่เพิ่นน่ะ
อ่า
มันนี่พอดีเพิ่นผันมันเนื้อเขาอยู่นี้ เพิ่นมันมันเนื้อเขาออกจากกันแท้เพิ่นเอารถเกี่ยว พอก็เลยย้ายออกไปใช้ต้นม่วงน้อยหัน
มันอยู่ไสบัดเนี่ยนกตัวเนี่ย
นกนกตัวนี้มันอยู่นี่อยู่ดอนนี้
อืมมีหม่องใส่บ่ล่ะ
มันหาวเนี่ย
คันมีหม่องใส่เฮาใส่หม่องที่เฮาวางมื้อนั้นนั่นติ
นี่ละมันมีหม่องไส้อยู่เดินน่ะ
ให้น้าเนี่ย
เออให้น้าน่ะ นะ
โอ้
เมื่อวานนี่นุ่มบิ๊กไปใส่เชิงพุ่นมาคำพ่น วันนี้ ใส่อยู่มันขันอยู่สองทอดอยู่ดอก วันนี้นกปลามันที่เขานอนแล้วเราเลยพากัน
โอ้มันคำโพด
มันคำโพดเรามาคำก็นี่อีก นั่นเนาะ
อืม
แต่ตัวนี้ก็หาวอยู่มันบ่มีหม่องใส่ดอก ตัวน่ะเพราะว่า
บัดนี้ตอนนี้ใส่อยู่ไสบัดนี้นกพ่อ
มันหก ฮะ
ใส่อยู่ไสก็
อยู่นั่นต้นม่วงนั่น
โอ้
ฉันเอาลงซ้ำ
เอาครับ มาว่านกหาวอยู่ว่าซั่นว่า
หาวอยู่มื้อนี้ก็ล้มปะไดมันก็ขันแต่ว่าตัวนี้หาวโกโมนี่
เด้
นี่
มันใส่
ตัวนี้หาวโกโมเขาจะไปใส่ตัวนี้
มันมีหมองใส่บ่ล่ะมันใส่ได้เด้อ
ใส่ปลามันเขาเนี่ยเขาปลูกมันน้อย
โอ
ว่าท่านเกิดปะไหนเขาสองแหลงน่ะ
้ เดี๋ยวสั่นกับเบิ่งก่อน
เออ
ไปนำว่ะ
ก็จะไปว่าไม่ได้เห็นหยัง
เด้
แต่ว่าตัวนี้ มีโอกาสเขา เพราะว่ามันขันเมือดมือเลยตัวเนี่ยมือน่ะตัวนี้ละมันมาเข่านกพ่อน่ะ
เด้
ตัวนี้ละเออตัวนี้ละ
อืม เอาเด้อครับเดี๋ยวหาเบิ่งหม่องใส่ก่อนสิใส่จังไดก็ได้
เออเออจังจัง
อืม มีอัน
แต่ว่าคาล้มอยู่นี่คาล้มอ่ะ
โอ้
คาล้มต้องมาน้ำมือเศร้าน้ำมือแหลงบ่มา
เด้ โอ้
นกคาล้มตัวนี้มันมาน้ำมือเศร้าประมาณหนึ่งโมงโซ่
อืมไปเฮาไปหาหม่องใส่ก่อนเบิ่งตัวใดมันเห่าเบิ่งหมู่นี่พออยู่นี่มันใกล้รถเกี่ยวเนาะ
มันมา ไป นี่นะ เออ
นั่งมาครับอยู่นี่ใกล้รถเกี่ยวนี่รถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวอยู่นี่
นั่นทุกตัว
รถเกี่ยวเกี่ยวอยู่นี่ครับเอ้าเดี๋ยวเฮา กะพอละครับหนีจากรถเกี่ยวไปไกลๆจังหน่อยเนี่ย เอาแต่มันได้รุ่น เมื่อเนี่ยสิเป็นยังไงกะของเจ้าของกับเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ครับหมายเฮาแต่ว่ามื้อนี้ลมบ่แห้งปานใดก็โอเคอยู่ บรรยากาศดีครับลมลมบ่แห้ง อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวหาหม่องใส่กับคุณพ่อก่อนบัดเนี่ย ครับผมเขาก็ ลากลักเดียวครับยาวๆคำๆก็ คุณพ่อจิมบ่ได้มาน้ำหรอกครับ ก็เลยนี่มาใส่อยู่นี่ คิดว่านะครับเนาะนกสิมา เนี่ย นกสิมาเข้าตัวนี้ นี่ครับ ใส่อยู่นี่แล้วก็บ่มีหยังหรอกครับนก นี่ครับนกนอนอยู่ในป่าเนี่ย บ่ออกมาเลยครับคำคำบินเข้ามาเหียก อยู่ไหนนี่แหละสองตัวน่าจะเป็นคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ เงียบไปแล้วสงสัยนี่นอนในนี่แหละ นกนอนในนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ อีแล้วก็ให้ครับผมแล้วร้ายครับหมาก็ร้าย ก็ผมนะครับ ลากเงาๆจนคำ นี่แหละครับหมายเฮาคือแถวนี้มันเพิ่นเกี่ยวเขาไปแล้ว บ่รู้ว่าสิมีคนเจ้าของนาเพิ่นน่าจะมา กลปูหรือว่ามาเออ เก็บห่วงเขาที่ว่ารถเกี่ยวเกี่ยวบ่เบิดนะครับ เมื่อกี้ก็ เห็นคนอยู่พอถ้าคนไปผมก็เลยปล่อยนกออกก็นี่แหละครับ อยู่ใน ป่านั่นน่ะจะมีอีกอยู่เดี๋ยวบ่รู้ว่าไม้ใส่ดีบ่เดี๋ยว ค่อยเลาะเบิ่งครับแต่ว่ามื้อนี้มันมีเวลาช่วงค่ำเนาะครับเนาะก็ แล้วแล้วภารกิจแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ สิได้ออกไม้เรื่อยๆแล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้ว่าง ว่างงานนั่นละ ก็ สิได้ต่อเป็นช่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลมแรง ลมแห้งครับครับ ลมแห้งบักคักเลยล่ะช่วง สายๆมาขันต่อก็ต้องออกเช้าก็คือเช้าคักครับ นี่แหละครับขันช่วงแรงก็นิ่งอยู่นี่ ช่วงแรงนิ่งดีอยู่ครับ นกเป็นนกเอ่อมาลงหากินอยู่น้ำไหนาซื่อๆครับแต่ว่าบัดบัดนอนบุ่นเขาไปในโคกเบิดเลยครับ เขาในโคกเขาในป่าเบิดเลยนี่แต่ว่าน้ำ นี่ครับนี่ เสียง นี่ครับเสียงเหียกอยู่ในนี่แหละ นกคู่นั่นน่าจะนอนนี่แหละก็ ไม้เฮาคันนี้แหละเอ้าเดี๋ยวค่อยมาแก้มือไหมครับ เป็นเพราะว่าเฮามาคำโพดหรือจังไดก็บ่รู้เดี๋ยวต้องมา ตะเวนก็นี่จักนิดหน่อย ก็ประมาณนี้แหละครับสิพากันนี่ครับผมก็สิเข้าบ้านเลยล่ะก็สิ ขอลาคุณพ่ออาจารย์นี่นะครับก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับก็ เอามาซ้อมก่อน ออกครับมันบ่ได้ออกตะโดนนะครับเนาะหลังจากพัก เฮ็ดเวียกไปก็โดนเติบก็ สิได้ออกไล่ไม้เบิดแล้วครับพวกนกพร้อมฝึกก็สิไล่ฝึกมันเบิดแล้วบัดเนี่ย เริ่มสิมีเวลาว่างมาแล้วบัดเนี่ยก็นี่แหละครับไม้ใส่ก็ดีอยู่ หวังในที่เป็นนั่นเพิ่นเกี่ยวเขาลงต่ำๆห้องกระถางใส่จังซี่แหละครับก็ นกมันก็ลงกินเขาอยู่แล้วล่ะบัดเนี่ยนกพวกนกป่านกหยังก็จะลง มากินเขาน้ำให้นะนกเขาก็จะได้เห็นก็จะได้ รู้จักนะครับเนาะจะได้ชินกับการฝึก กับสนามจริง อ่ะครับกับประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิป อ่าไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ